วิดีโอนี้ถือว่าผมจะได้พักร้อนสักที เพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องเจอแบบซอมบี้จึกจักจึกจักแกล้งเราระหว่างทางแล้วเนี่ยใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆเลยเล่นมาถึงตรงนี้ยังรู้สึกว่าแบบ เอ้าเลี้ยวผิดทาง <laughs> ยังโง่เท่าเดิมก่อนครับ คือยังรู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนอะโอเค ยังน้องเน็ตโอเค ยังกล้องยังใสๆคือแบบเวลาเจอซอมบี้แล้วเราแบบโอ้ยอย่างเงี้ย คือมันอยู่แล้วไม่มีความสุขอะที่เนี่ยใช่ แล้วหลังจากที่แบบว่ามันมีนู่นนี่นี่นั่นของเจ้า Mister X มาเพิ่มเติมคือแบบไม่เอาแล้วนะขอไปที่อื่นก่อนได้ไหมอะแล้วในวิดีโอนี้เลยเหมือนกับเป็นการพักร้อนเพราะว่าเราจะได้เล่นเป็นเชอร์รี่นั่นเอง โอ้ยน้อง Claire นี่แป้นแลนดีจริงๆ อยากกินแก้ม เด็กสมัยนี้ยังใช้โทรศัพท์แบบนี้เป็นกันหรือเปล่า
Hello?
น้องๆ คิดในใจฮะเมื่อ
Good to see you again, Claire.
กี้โทรศัพท์เหรอ <laughs> อ้าวนึกว่านาฬิกาปลุกอะไรเงี้ย
We've got unfinished business.
สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet แบทเทิล เน็ต iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆแค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Where is that?
In the neighborhood. You'll find it.
Sherry all right?
For now.
I swear, you bastard, if you hurt her.
มันแอบติดกล้องวงจรปิดไว้ดูในห้องตัวเองนี่นะ โอเค แล้วก็มี
Stupid kid.
ในห้องของเชอร์รี่ด้วย
If you just hadn't dropped that fucking thing, I could let you go.
อืม
Don't worry, Sherry. It'll be all over soon.
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเชอรี่ เดี๋ยวทุกสิ่ง ทุกอย่างก็
There has to be a way out of here.
จะเออ โอเค หาทางนี้กันดีกว่า ที่ผมบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรวะ พักร้อนก็เพราะว่าหนึ่งเราจะไม่เจอ Mister X อะไรวุ่นวายกับซอมบี้ใช่ปะแต่ที่จริงมันก็ยังแบบโอ๊ย <laughs> ที่จริงมันก็ยังแบบว่า น่ากลัวแล้วก็น่ารำคาญที่เราเป็นเชอรี่ในแบบที่เราไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เราวิ่งได้โอเค เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะจึ๊กจึ๊กแต่ที่ผมบอกว่าเป็นพักร้อนเพราะว่าเอาจริงๆเลยสารภาพเลยโอ้ยนี่น่ากลัวมากนะ Funko Pop รุ่นไหนเนี่ย ผมเคยดู เด็กผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งไม่เชิงเด็กผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่ง caster คนหนึ่งบน YouTube เขาเล่นในส่วนของเชอรี่มาก่อนแล้วใช่สารภาพเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่แบบ ไม่เครียดเท่าปกติอะไรแบบเนี้ยอืม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูผ่านๆคือน้องเขามีบุคลิกน่ารักดีเราก็เลยแบบเอ๊ดูดูดู อ๋อโอเค โถเอ้ยของหลอกเด็กแค่นี้แป๊บเดียวเสร็จอะ ทาดา อ้าว เอาก็ลืม อ๋อบนหัวต้องเหมือนกันด้วยขอบคุณครับ <laughs> ทาดา อ่า เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อ โอเคเราต้องหาตัวริมสุดก่อนให้มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านบนตรงกลางเป็นวงกลมใช่ไหม สี่เหลี่ยมด้านบนตรงกลางเป็นวงกลมมีไหม ไม่เชิงโอ้ยทำไมมันกดออกมาเลยล่ะ สี่เหลี่ยมด้านบน นี้ปะเออ แบบนี้ไหมอ่าฮะ แล้วก็ ไม่เชิงกดออกตลอดเลยเนี่ย อือ โถ่เอ้ยขิมขิมนะขิมขิม มันของหลอกเด็กโอเคจิ้มแม่มเลย เออ เดี๋ยวนะ โอเคหมดแล้วอึ๊บ โอเคฮึบ ขำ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 คิดซะว่าพักร้อนอย่างที่บอกคือโดนคนไล่ตามยังไงมันก็ยังแบบไม่ มันก็น่ากลัวอยู่แหละแต่ว่าอ๋อโอเคเราก้มได้ด้วยอึ๊บมันก็ไม่หนักหนาสากรรจ์เท่าแบบอ๋อนี่ห้องที่เขาอยู่เมื่อกี้นี่นี่นะไอ้เจ้าสารวัตรหมูตุนมาอยู่ห้องนี้เมื่อกี้นี่ นี่เป็นห้องตรวจนี่นะมี A B C D ให้แบบตัดแว่นด้วยโชว์ไม่มีไอเทมอะไรทั้งสิ้นโอเค อืมคือมันก็ไม่หนักเท่าเวลาโดนแบบมิสเตอร์เอ็กซ์หรือว่าซอมบี้อะไรเงี้ย อืม อ้าวเจ้าผลักกำแพงทำไมอ่ะ <laughs> อ๋อประตูบ้านเรามันโดนคล้องอยู่โอเค เราวิ่งแล้วมันจะเห็นไหมนี่เราวิ่งอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเดินเองโอเค เอ่อประตูห้องนี้โดนเตียงพัง โดนเตียงพังโดนเตียงบังขอบครับอุ้ยโดดดึงๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดผมก็เล่นแบบนี้ไม่เป็นด้วยเนี่ยมันเป็นของฝรั่งเขาเล่นกันใช่ไหม อืมอย่าวิ่งโอ้ เอ้าอ๋อโอเคต้องดึง โอเคอึ๊บ โอเค คือปกติผมก็จะไม่ค่อยดูแบบอย่างนี้นะในช่วงที่เป็นแบบเราไม่มีโอกาสได้ต่อสู้อะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ค่อยสนุกนะแต่ตอนนั้นที่ดูของน้องผู้หญิงคนนั้นเพราะว่ามันเหมือนกับน้องเขามีบุคลิกแบบกิมมิกน่ารักดีเนี่ยอืมคือเดี๋ยวแบบเราต้องโดนแบบว่าไล่ตามอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็จะแบบพากเป็นเชอร์รี่ว่าแบบลุง ลุงไล่ตามหนูทำไมอีดอกอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็เป็นฝรั่งนะ <laughs> แต่ก็ก็พากไปเรื่อยอะไรเงี้ยผมก็แบบอืมอืมสนุกดีเดี๋ยวนะ อันนี้ปะ ไอ้คือห้องเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเตียงออก เราออกไม่ได้ครับไม่งั้นเราก็ผลักเข้ามาได้แต่แรกแล้วสิใช่ไหมโอเค อ่าโอเค เดี๋ยวนะโชโบโจโอ้ยไม่มีไอเทมให้เก็บด้วยเนี่ยเซ็งชะมัดเลย แต่เก็บไปก็ไม่น่าจะมีประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อไปยังตัว Claire ใช่ปะเดี๋ยวนะเรามุดตรงนี้ได้ไหมชุด นี่ซึ่งเดินผ่านตรงนี้ก็ได้ปะ <laughs> ยังอีกยังจะมุดอีกอ๋อโอเค เดี๋ยวนี้เราควรจะจำแลนด์มาร์กเอาไว้หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งกลับมาวิ่งเข้ามาเจอตัวนี้แล้วตัวนั้นโอ้เฮ้ยแล้วเราจะเราจะตบได้ไงอ่ะเราจะยิงได้ยังไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวเราจะได้เป็น Claire มาที่นี่แน่เลยใช่ปะ เจอแล้ว โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าวิ่งมันดึมๆมากๆเลยเนี่ยเต็ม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  เต็มโอ้ย
That must be the door out of here.
โอเคประตูนั้นพาประตูนั่นประตูนั่นพาหนูออกไปจากที่นี่ได้ฮึบ แต่เราต้องมีกุญแจอ๋อนี่ไงแล้วมันก็จะมีแบบ
Darn it! I need the key.
เดวิดเราต้องการกุญแจ เดี๋ยวก็จะมีแบบพาดพิงไปถึงหนังเรื่อง Shining ใช่ปะเออเดี๋ยวเราจะเปิดประตูนั้นแล้วแบบมันก็พยายามจะแบบเอาขวานจามจึ้มอืมบอกแล้วดูมาก่อนแล้วอึ๊บไม่มีไอเทม มันไม่เหมือนพักร้อนตรงที่ไม่มีไอเทมให้เก็บนี่แหละอืม เชาะไม่มีไอเทมอยู่ดีใช่สิ เดี๋ยวนะเมื่อกี้กดก้มยังไงโอเคอึ๊บ โอ้ย
Oh no, it's him.
โอ้ยเดี๋ยวดูดิข้างนอกคือแบบฟ้าผ่าโอ้ย อ๋อมันไม่เห็นแล้วใช่ไหมฟ้าผ่าแป๊บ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 ด้วยนะ เดี๋ยวนะโอ้ เดี๋ยวนะก้มยังไงวะอึ๊บโอเค เปิดประตูไม่ได้ถ้าเราก้มอยู่ไอ้บ้า โอเคมีไอเทม กุญแจใช่ปะโอ้เครื่องพิมพ์ดีด โอเค ไดอารี่ โน่นนี่นี่นั่นโน่นนั่นนั่นนี่ อืมโอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันจะต้องมี มันจะมี มีเอกสารตรงนั้นไหมคือผมไม่เชื่อใจแล้วตั้งแต่ตอนที่เราไปพลาดรหัสตู้เซฟเนี่ยใช่ปะคือเรากดแบบเนี้ยมันบอกว่าไม่มีอะไรก็จริงแต่ว่าพอเดินเหินดูดีๆปรากฏว่าอ้าวมีมีเอกสารให้เก็บแต่ว่า มันไม่ขึ้นว่าเรายังไม่ได้เก็บเพราะว่ามันไม่นับเอกสารเป็นไอเทมใช่เดี๋ยวนะ ถ้าว่าเราเก็บแล้วเราอ่านไหมบางทีเราก็ไม่ได้อ่านนะแบบอ๋อนี่ไงแบบนู่นนั่นนี่นี่ทอมไดอารี่ โอเคอันนี้วันที่ห้านู่นนี่นี่นั่นประมาณสองเดือนแล้วที่ประมาณแบบนั้นแล้วแบบนี้แล้วจากนั้นก็แบบนั้นออลิเวอร์ก็แบบปึ๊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 บแล้วออลิเวอร์ก็ดูเปลี่ยนไปวันที่แปดออลิเวอร์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วแล้วก็จึ๊ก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 ไปวันที่สิบสามออลิเวอร์เครียดมากเพราะว่าจะวาเลนไทน์แล้วแต่ยังโสดอยู่แล้วเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วสิบสี่วันจริงตุ้มโสดยอมไม่ได้ ก็เลยเละตุ้มเป๊ะไปถึงวันที่สิบเก้าคือจะเป็นการพูดว่าที่เนี่ยมันเป็นสถานีสถานีสถานีก็มาเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กใช่ปะอืมแล้ว ประมาณว่า มันเป็นเหมือนกับแค่บังหน้าเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันแบบว่า <gasps> จริงๆอ๋อมันเปิดเพลงผมก็ว่าผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเข้าไปเลยนะ จริงๆแล้วมันเป็นแบบว่าเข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 าเอาเด็กไปทำการทดลองใช่แล้วพอปล่อยเด็กออกไปจึ๊กจักจึ๊กจักในแบบที่ เหมือนกับมีคนรับไปเลี้ยงหรือเปล่ายังไงแล้วแบบเด็กก็เลยโอ้ย เซ็กซี่เด็กก็เลยเละตุ้มเป๊ะเพราะว่าถูกการทดลองไปก่อนล่วงหน้าแล้วแบบนี้ อ่าน้องคนนี้คือ ดี แอล ซี ใช่ปะ น้องคนนี้คือเธอไม่ลุกแน่ใช่ไหมเธอคือตายเอ๊ะใน ดี แอล ซี เธอไม่ตาย อ๋อเป็นโลกคู่ขนานโอเคอันนี้คือตายชัวร์คือผมเห็นเธออย่างเงี้ยแล้วไปเห็น ดี แอล ซี ว่าแบบเราเล่นเป็นเธอได้ใช่ปะคือน่าเล่นมากนะเพราะว่าชุดเธอเซ็กซี่มากดูจากข้างหลังแล้วแบบเฮ้ยเดินแล้วมีความสุขอยากเล่น ดี แอล ซี นี้สุดๆจนกระทั่งวันหนึ่งแบบว่าเขาปล่อยมีคนทำ mod Claire สามารถแก้ผ้าวิ่งได้ผมก็โอเคนั้นเราไม่เล่นคนนี้แล้วนะเดี๋ยวเราไปเล่น Claire อีกรอบหนึ่งในแบบแก้ผ้ากันดีกว่า <laughs> ผมก็เป็นคนแบบนี้แหละโอเค <sighs> โอ้ยโย คือมันก็แป้นแลนดีนะไอ้ลุงคนเนี้ยอืม คือมันก็ ดูน่าดุนั่นแหละแต่
I told you to stay put.
ว่ามันก็ไม่ใช่มิสเตอร์เอ็กซ์หรือว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่า
You need to learn to listen.
Leave me alone! Just please!
ดูแก้มเขายุยยุย ดีหน้าแบบหน้าเพี้ย
Time to teach some manners.
นี่ไงล่ะอีดอกอะไรประมาณแบบนี้เออฝรั่งเขาพูด <laughs> อย่าถามผมว่าฝรั่งพูดคำว่าอีดอก เป็นภาษาอังกฤษว่าอะไร แต่แต่เวลาฟังเธอพากย์แล้วแบบโอ้ยอย่า จู่ๆก็ทำให้น่ากลัวซะงั้น เวลาฟังเธอพากย์แล้วรู้สึกว่าแบบเธอพูดว่าแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบอืมอืมอืมผมก็ฟังไปดูเธอเล่นไปแล้วเราก็กินข้าวไปอะไรเงี้ยอ้าววิ่งผิดทางเดี๋ยวเลยโอ้ว้าว โถ่ เว้ย
You are gonna be so fucking sorry!
อื ม
Go away!
โอเคประตูนู้นล็อกใช่ไหมก็ต้องวิ่งอ๋อโอเคเราไปจุกที่เดิมเพิ่มเติมคือ
Somebody please!
แล้วเราไปตะโกนทำไมให้มันรู้ว่าเราวิ่งมาทางไหนไอ้บ้า
You stupid bitch, that's a dead end!
อ๋อมันก็บอกอยู่ดีว่าเป็นทางตันใช่ไหมอ่ะ
Hide.
แบบนี้ไหม แบบนี้ไหม โอ้ผมต่อยไมค์ตัวเองเพราะผมเกาหัว เดี๋ยวนะ อันนี้มันเหมือนกับนั่นเลยน่ะเหมือนกับ Resident Evil เจ็ดน่ะตอนเราเจอคุณป้ามหาภัยเนี่ย ใช่ปะ <gasps> เราไปนับญาติเขาทำไมอีคุณนายข้างบ้านคนนั้นน่ะ ใช่
It's all over now!
แล้วเราก็จะแบบโดนมันถือตะเกียงเดินไล่แล้วเราก็ต้องแบบจุก
Doors locked!
จุกแบบหลังกล่องเล็กๆก้มอย่างเงี้ยเออใช่เลยแหละนางนางโอ๊ย นางเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลิกเล่น Resident Evil เจ็ด
Show yourself! I know you're right here!
โอ้ยเราตรงนี้ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
The longer it takes me to find you, the worse it's gonna be!
เดี๋ยวนะโต๊ะพังหมดแล้วเนี่ยเราออกไม่ได้แล้วเนี่ย ดูดิ โอ้ยโซดาซิเราออกทางไหนอะ <gasps> การที่มันหน้าเละๆมันทำให้น่ากลัวขึ้นกว่าเดิมนะโอ้ยโอเคตกใจหมดเดี๋ยวนะผมต้องเห็นมันนิดนึงผมจะถึง อ๋อมันขยับโต๊ะให้เรา
Oh God, oh God.
เอาสวยแล้วไหมล่ะ ตรงนี้ทางตันแล้วใช่ไหม
Bitch has gotta be here somewhere.
เพนจ้า
Oh! God damn it!
ยังไง ยังไง <gasps> เฮ้ยเราออกประตูนั้นได้นี่นะอ๋อไม่ไม่ประตูนั้นล็อกโอ้
Son of a bitch.
โอ้สวยแล้วสิเออแล้วไปไหนกันต่อ
This is your last fucking chance.
เรามองไม่เห็นมันแล้วด้วยนะ
Show yourself. Now!
เย้ยเดี๋ยวนะผมไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่ด้วยนะ เออ
Oh,
เออ
it burns!
เออ อ้าวอ๋อมันแบบ แสบ burn ใช่ไหมแสบ burn <laughs> เดี๋ยวเราเอาว้าว กุญแจเจ้าเป็นของข้าแล้วอีหลอกอีหลอกเดี๋ยวนะผมพูดพูดหลายทีมากเกินไปแล้วรู้สึกตัวอึ๊บเก็บสิลูก โอ้ยพวงกุญแจจะดูทุเรศมาก เอาโอ้ย เสียชาติเกิดแล้วนะหนูเชอรี่จ๋าหนูเก็บ ไปโอ้ย <laughs>
Fuck is my
อ้าวเห็นด้วยเหรอ เป็นเพราะเราวิ่งเหรอหรือว่าไง อ่า อ๋อมันล็อกอ้าวว้าวว้าวว้าว <laughs> กดผิดเต็มเต็มโอเควิ่งเร็วเออเราหันไปล็อกประตูได้ไหมมันก็จะเสร็จแล้วอ๋อไม่ไม่ไม่มันต้องเป็น shining ใช่ไหมตรงนี้โอเค
Hurry.
เร็ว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 โอเคโอเคโอเคมันไม่มีขวานซะหน่อยแล้วตอนหลังมันมาเอาขวานมาเฉาะเราตรงนี้ได้ไงผมไม่เข้าใจ
Won't open!
Nice try, Sherry.
เออ อ่ะแล้วแล้วมันจะออกเองได้ยังไงในเมื่อมันล็อกโซ่จากข้างนอกแบบนั้นน่ะเออพี่ลึกคนมันขังตัวเองไว้ในนี้เหรอ หรือมันมีทางออกอื่นอ๋อโอเคใช้นี่อยู่นี่โอเค โอเคโอเคโอเคกรี๊ดกรี๊ดตกใจโอเคโอเคไปเร็วเร็วเร็ว <laughs> โอ้ยชิ้นส่วนไม้กระเด็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคือ Claire จะมาใช่ป่ะเพราะว่านัดกันแล้วว่า Claire จะต้องมาที่นี่มาช่วยเรา โอเคไม่ใช่น้องคนนั้นตื่นน้องคนนั้นไม่ตื่นสิใช่ป่ะคือในโลกคู่ขนาน ในเนื้อเรื่องจริงคือน้องเขาซีมองเซกตายอยู่บนโต๊ะนี้ไม่ด้วยไม่ไม่ด้วยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด แต่ว่าในโลกคู่ขนานคือเออไอ้บ้า แต่แต่นางน่าตื่นมากเลยนะโอ้ย คือนางอยู่ในเหตุการณ์แบบอ๋อคุณพ่อ คือพลังในการแบ่งตัวเหรอ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเวอร์ชันดั้งเดิมตัวคุณพ่อนี่เขาแบบมีความสามารถอะไรบ้างจำได้ว่าก็เปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆคือแบบโดนครอบงำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ คือยังไงสิบห้านาทีก่อนหน้านี้ประมาณแบบนั้น
Good to see you again, Claire.
อ๋อตอนที่โทรคุย กันเมื่อกี้ใช่ปะ
We've got unfinished business.
แล้วยังไม่จบเรื่องกันดี นะ
What are you talking about?
พูดอะไร กันอยู่
Don't waste my fucking time!
อย่าทำให้ฉันเสียเวลาเปล่านะ
Bring me the pendant or Sherry dies.
อ๋อของที่เชอรี่ทำตกก็คือเหมือนกับเป็นจี้ใช่
Pendant?
ปะ
What do you need it for?
อืม นี่ไง
You want the girl to die?
Fine. Where are you?
The orphanage.
The orphanage.
ชอบเวลาแป้นแลนแป้นแลนเลยๆเนี่ย
Where is that?
มาดูมอมแมมบอมแมมแบบน่ารัก
In the neighborhood.
ดี
You'll find it.
Sherry all right?
For now.
โอเคเรา เอา
I swear, you bastard, if you hurt her.
เหรียญไปให้ แล้วเชอรี่ก็จะปลอดภัยปลอดภัยเขาก็จะปล่อยเชอรี่มาเอาไม่แล้วดิก็คือโดนพ่อจ้วงไปแล้วสิ
Are you serious? Damn it!
อย่างนี้คือยังไงคือในเมื่อมันเป็น G ไวรัสเราได้คีย์การ์ดแล้วขอบคุณครับมันเป็น G ไวรัสคือการที่ทำให้เหมือนกับ ว่า
Just you wait, asshole!
ด่ามันเยอะๆโอ้เดี๋ยวนะมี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 ดินปืนอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งฮะมีดินปืนอร่อยอร่อยอยู่ที่นี่เหรอเอ๊ะอ๋ออยู่นี่ดินปืนอร่อยอร่อยโอเคคือถ้าเป็น T ไวรัสก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อแบบซอมบี้ก็คือกัดกันจิกจักจิกจักแล้ว G ไวรัสนี่คือยังไงจู่ๆปล่อยตัวเล็กๆออกมาได้แบบนี้เลยเหรอมันไม่ไม่โกงไปหน่อยอะเดี๋ยวนะที่เราต้องการคือ ยู เอส บี ของเราเพิ่มพลังได้ไหมอืมมีแล้วนี่โอเค save ไหมอยู่แล้ว <laughs> ทีนี้ออกทางไหนวะออกทางไหนที่เราจะกลับไปที่โอเคกลับไปที่ลานจอดรถตรงนี้ปะอืมโอ้ยชอบเวลาฝนตกแล้วแบบเสื้อเปียกคือมันดูแบบใส่ใจรายละเอียดอะดูดิเห็นปะแล้วตัวก็เปียกแป๊บนึงด้วยเนี่ยเก๋โหค่ะโอ้ยเราชอบที่เรามีปืนกลับมาแล้วเนี่ยถึงแม้อาจจะต้องไปยิงชาวบ้านอีกแล้วใช่ไหม
You again?
จ้า <laughs> วิดีโอนี้ไม่สนุกอย่างที่คิดแล้วด้วยนะอืม <gasps> เลิกแล้วได้ไหมเดี๋ยวนะเร็วไปใช่ไหมโอเคเดี๋ยวต้องหาจุด save ก่อนแล้วกันโอเคเออที่บ้านของไอ้หมอนั่นมีจุด save ใช่มันก็คือโรงเลี้ยงเด็กกำพร้าใช่ปะเออมันยังตามอยู่ใช่ไหมอะโอเคโบถ้าเกิดไม่มี item <laughs> แล้วจะไปยังไงอะอ๋อโอเค <laughs> ผมไปทำบาปทำกรรมอะไรวะโอเคแล้วเราจะจุกสองตัวนี้ยังไงวะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อประตูแบบเปิดอ้าเลยแฮะคือไม่แบบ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 คือแบบไม่ได้ปิดให้แบบเราสามารถนั่น ได้
Looks like the only way forward.
โอเคโอเคโอเคมีทางเดียวใช่ไหมโอเคอย่ามีอะไรโดดลงมาเด็ดขาดเลยนะ Licker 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 ไม่เชื่อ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  Licker จะมีเสียง เตะโอเคมันยังตามอยู่ไหมโอ้ยโยโอ้ยโยโอ้ยโย
Bastard.
อ้าวเฮ้ยอ้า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 ผมก็ยิงแล้วนี่นะทำไมมันถึงไม่ไม่หยุดล่ะไม่สะดุ้งใช่ไหมโอ้ยโอเคฮะ
Seriously?
เดี๋ยวนะหมดไหมผมควรกินน้ำยาโอ้ยอย่านั่นหมาหรือคน
Bastard.
เฮ้อโอเคเดี๋ยวนี้จะลุกไหมโอเคไม่มี item ไม่มี item โอ้ว้าวโอเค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 โอ้ยกระสุนหมดแล้วนะเหลือไม่เต็ม max ดีด้วยซ้ำเอ่อเฮ้ยมี item โต๊ะโอเคกระสุนกระสุนเออมันไม่ใช่กระสุนอย่างที่เราต้องกะโอ้ยเอาเฮ้ยอ๋อ
Get off me!
โอ้เดี๋ยวนะฮะอ้าโอเคโอเคมี item แต่ว่าเอาจริงๆไม่อยากเก็บแล้วนะอยากไปแล้วนะอ๋อโอเคเฮ้ยรู้สึกว่ามันโอ้ยถ้าผมก็มีมีดนี่นาทำไมอ้าอ้าวอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าอะไรฟ้า โอเคไม่เอาแล้ว โอเคโอเคไม่มีอะไรแล้วด้วยเฮ้ยกดมั่วไปหมดแล้ว <laughs> นี่ไงโอเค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 ล็อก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 โหเกลียดหมามากเลยนะโถ่เอ้ยผมหมดเกลี้ยงเลยด้วยนะอย่าหันไปแล้วเจออะไรอย่าโอเค
It's gotta be the orphanage. Hang on, Sherry.
เชอรี่รอแป๊บนึงนะเก็บไปเทมแป๊บไม่มีโอเคเฮ้ยเหรอโอเคเหลือห้านัดเดี๋ยวนะอันนี้ก็เหลือสี่อ่าทำไมมันมีหลุมศพอยู่ในสถานี <gasps> เลี้ยงเด็กกับสถานีสถานสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอ้ยโซ่โดนตัดออกจากด้านนอกแล้วนี่ใช่ปะมีรอยแบบสามเล็บด้วยเนี่ยคือคุณพ่อเหรอโอเคเดี๋ยวนะท่าน
Hello? I have the pendant!
มีมีเข็มกลัดมาให้แล้วมีจี้มาให้แล้วไม้จี้ซะดีๆ <laughs> อ่ะโถ่ตกใจเป็นความผิดของข้าได้ไงเจ้ามาช้าเกินไปเกิดเกิดอะไรขึ้นเจ็บไหมอะ
What? Get off me!
เจ็บไหมไอ้ดาก <laughs> อ๋อเฮ้ยดูดิโอ้ยโอ้ย
God!
คือตกลง G ไวรัสมันคือพลังเอเลี่ยนเหรอสามารถแบบแบ่งแบ่ง
Jesus Christ!
ร่างปลิงเข้าหัวใครก็ได้แล้วแบบไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้วล่ะอ๋อไม่ดิมันก็ไม่ได้ทำให้กลายเป็นเป็น G อีกตัวหรือว่าไม่ได้ทำให้กลายเป็นซอมบี้อะไรใช่ปะอ้าวเฮ้ย <gasps> เครื่องปีนเอ้ยพิมพ์ดีดของข้าโอเคคนจริงต้องไม่เซฟทับที่เดิมมันมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ย <laughs> อ้าโอ้ยทำไมนางเป็นแบบนี้ล่ะไม่มีไอเทมอืมเชอรี่จ๋า <gasps> ก็เลยจะบอกว่าไม่มีไอเทมได้ไงมีเต็มเต็มอ๋ออ๋อมันลงไปข้างล่างแล้วไปข้างล่างแล้วเข้าโซนที่สองของเกมนี้ก็คือโซนที่เป็นเหมือนกับ
Sherry! Where are you?
เขาเรียกว่าอะไรวะโซนที่สองของเกมนี้ที่เป็นเหมือนกับ
Claire!
ท่อระบายน้ำอยู่ไหนโอเค
Sherry? I'll be right there!
เปิดด้วยลูกอะไรอ๋อโอเคอ้อมได้คืออ่ะวิ่งลูก
Go, go, go!
<laughs> เกมไม่ได้ออกแบบมาให้เรารอหรือเปล่าใช่ปะเกมก็ออกแบบให้เรานำไปก่อนเพื่อที่จะแบบเคลียร์ทางว่าแบบเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากลอะไรเงี้ยวิ่งดิลูก
Going.
อ๋อโอเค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 ขอเลียปากเลยงำงำงำคิดถึงข้าเหรอข้ารู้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 ข้าก็รักเจ้าเหมือนกันใช่ใช่รักมาก <laughs> เสียใจมากที่ต้องจากกันตอนนี้อ๋อนี่คือแบบไปแล้วใช่ไหมคือที่ผ่านมาเธอเอ้ยพ่ออุ้ย ยิ้มหน่อยลูก คืออ๋อยังเหลืออยู่นี่
Daddy, no!
อ๋อไม่แล้วสิ คือที่ผ่านมาเขายังมีสติสัมปชัญญะของตัวเองหน่อยๆใช่ปะก็คือเลยจะไม่ทำร้ายลูกตัวเองแล้วก็คือแบบว่าโจมตีเราก็จริงแต่ว่าไม่ทำร้ายลูกแล้วยังมาช่วยลูกบ่อยๆแต่คือตอนนี้คือแบบเริ่มไม่แล้วดิใช่ปะหัวเละแล้วนี่
Are you all...
โอ้โอเค เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องเล่นเป็นเชอร์รี่อีกอะ
Claire? Claire, you have to get up. He's going to get us.
แล้วมันยังไม่ไปอีกเหรอ
Wake up! Wake up!
ตบลูกตบ คือทิ้งกูเลยใช่ไหมเนี่ย
Wake up.
<laughs> ข้าเข้าใจข้าเข้าใจข้าก็ ทิ้งเจ้าเหมือนกันข้าไม่โกรธเจ้าข้ามี
Wake up.
skill นายเอกไม่เป็นไรอ๋อว้าว
Hold still.
แม่
Not infected.
Sherry? Where's Sherry?
Sherry.
แย่ละสิในหัวผมกำลังจินตนาการว่า ถ้าฉากเมื่อกี้ใน
Sherry's fine.
cutscene เมื่อกี้ใช้ ใช้ mod ที่เป็นรูปนูดมันจะแบบ
You know Sherry?
Impressive display of strength.
<laughs>
What happened there?
ไอ้ผมอยากกลับไปที่ลานจอดรถ ของเราอยากกลับไปสถานีตำรวจแล้วก็วิ่งผ่านไอ้ตรงรูปปั้นเพื่อลงลิฟต์ลงไปลึกๆเพื่อไปเอาปืนของเราแล้วจะมีโอกาสกลับไปที่
We have to assess the situation.
I'm Claire.
สถานีตำรวจอีกหรือเปล่าวะยังมี item ที่เรายังไม่ได้เก็บด้วยนะอ๋อเดี๋ยวนะไม่ได้ฟังคำพูดเลย
Excuse me. Where is she?
เชอรี่อยู่ไหน
Hello?
เชอรี่อยู่ไหน
Oh,
Where is she?
Annette, tell me, what happened to William?
เธอชื่อ เอเนตแล้วก็ถามถึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิลเลียมวิล
I don't know.
Creature responsible for this.
เลียมไหนใครคือวิล เลียม
What? Can you help me find Sherry?
Seems to be evolving much faster than expected.
คือเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอคือแม่ของเชอรี่หรือเปล่าแต่เธอคือแม่ของเชอรี่ใช่ ปะ
Where are you going?
Look,
แล้ววิลเลียมคือพี่คนเมื่อ กี้ที่เป็นพ่อ
I don't have time to play twenty questions.
อย่าเพิ่งเล่นเกมยี่สิบกันถามตอนนี้ได้ไหม
Everything's under control.
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
I need to find Sherry.
จริงเหรอ
My daughter is not your concern.
เออใช่โอเครู้กันละอย่าเจือกเรื่องของลูกค่ะเธอว่าอย่างนั้นอีหลอก <laughs> เดี๋ยวนะขอจุด save ด่วนเลยพอละวิดีโอนี้รู้สึกว่าบีบหัวใจมากแรกๆเหมือนจะชิน
Sherry's
แล้วไม่ใช่สิเอาว้าวแรกๆเหมือนจะฟินๆหลังๆคือแบบชักใบละ
daughter?
<laughs> แถมไม่มีแถมไม่ได้เก็บ item ด้วยเลยคือแบบเซ็งชะมัดเลยอืมโอเคต่อกันในวิดีโอ part หน้านะเก็บนี่เลยดีกว่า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 โอ้ยแล้วกระสุนปืนผมล่ะเออโอ้ยมีตั้งร้อยห้าสิบนัดแน่มันก็ไม่ใช่สำหรับปืนนี้หรือเปล่าอืมเดี๋ยวค่อยไว้เดี๋ยวค่อยไว้เดี๋ยวค่อยไว้ว่ากันต่อในวิดีโอ part หน้าเฉพาะตอนนี้เฉพาะวิดีโอนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าสวัสดีขอรับสวัสดีเจ้าค่ะ <laughs> สวัสดีครับผม